คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าคุณต้องการซื้อฮีโร่ในราคา สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยต้องใช้เวลากี่วันในการเก็บเหรียญปัญหานี้นะครับหลายๆคนคงจะสงสัยกันแน่นอน ถ้าคุณอยากรู้ไปดูกันเลยขั้นตอนแรกนะครับผมขอแบ่งเหรียญออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือจากการเล่นนะครับมีขีดจำกัดรายสัปดาห์อยู่ที่ ห้าพัน นะครับแต่ว่าถ้าใส่ skin จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เหรียญนะครับประเภทที่ สอง คือจากกล่องนะครับเล่น หนึ่ง เกมได้ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับเล่น สอง เกมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญเล่นครบ สี่ เกมได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเอาทั้งหมดนี้มาบวกกันจะได้เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญอันนี้คือโบนัสจากกล่องใน หนึ่ง วันนะครับเราต้องเอาไปคูณกับ เจ็ด เพื่อจะได้ใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับเอา สามร้อยเจ็ดสิบ ไปคูณกับ เจ็ด นะครับจะได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะฮะแต่ด้วยก่อนนะครับมันยังมีโบนัสกล่อง สิบสอง เกมกับกล่อง สามสิบ เกมนะครับเล่นครบ สิบสอง เกมได้ สองร้อยสี่สิบ เหรียญเล่นครบ สามสิบ เกมได้ หกร้อย เหรียญนะครับเอา สองร้อยสี่สิบ กับ หกร้อย มาบวกกับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับจะได้เท่ากับ สามพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับต่อไปนะครับเราเอาเงินส่วนแรกมาบวกนะครับก็คือ ห้าพันห้าร้อย มาบวกกับ สามพันสี่ร้อยสามสิบ จะได้เท่ากับ แปดพันเก้าร้อยสามสิบ ฉะนั้นในหนึ่งอาทิตย์เราจะเก็บเงินได้มากที่สุด แปดพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะครับหลังจากนั้นนะครับเอา แปดพันเก้าร้อยสามสิบ ไปหาร สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับจะได้เท่ากับ สามจุดสองสาม อาทิตย์นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นกี่วันนะครับให้เอา เจ็ด เข้าไปคูณนะครับจะได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดหก หรือว่า ยี่สิบสาม วันนั่นเองนะครับเรียกว่าเร็วมากๆเลยนะครับแค่ ยี่สิบสาม วันเท่านั้นถ้าคุณตั้งใจเล่นนะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ดูแล้วไม่กดไลค์ขอให้เป็นหมันด้วยนะจ๊ะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองบ๊ายบายจ้า